นักร้องหนุ่มที่กำลังมาแรงมากๆในยุคนี้เหมือนกันนั่นก็คือคุณนนทนนท์นั่นเองนะครับ
โธ่ตกใจคิดว่าจะบอกว่า The Rooftop
เออ Rooftop ก็ไม่มีไม่มีเงินจ้าง <laughs> ลองไปขอฟรีแล้วเขาไม่มาให้เขาไม่มีคิว
แต่นนทนนท์มีเงินจ้าง
<laughs> เออใช่นนทนนท์เขางบหนานะครับผมก็คำถามจากคนเก่านี่คือชื่อเพลงของนนทนนท์นะครับ
โอ้แสดงว่าเขารักษาหายแล้วใช่ไหมที่เขาวันนี้เขาตก
ทำไมครับ อ๋อใช่เขาเขา
เอออ๋อใส่เฝือกมาถ่ายด้วยเหรอ โอ้โหสปิริตสุด
แต่ว่า ตอนตอนฉากที่แบบว่าต้องเข้ากล้องก็เออแบบ acting เหมือนกับว่าสบายดี
อ่าเพราะว่าน้อง เข้าโรงพยาบาลเลยเนาะตอนนั้นเพิ่งจะฟาดเคราะห์เบญจเพสไป
อืม
ใช่เพราะว่าเขาซิ่งไง
นี่โมเมนต์หวานๆแบบนี้คนที่
โอ
ใช่
ฟินเขาก็คง้จะคิดถึง
ย
เออเนี่ยได้ดูผมก็
พ่อจ๋าแม่จ๋าไง
เห็นภาพในออนไลน์แล้วเพิ่งได้เห็นแบบตัวเบื้องหลังจริงๆก็คือวันนี้เนี่ยแหละนะครับจากเที่ยงบันเทิงสดของเรามีเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วย
อ่า เนี่ย
นะครับคำถามจากคนเก่า X เข้มมุกอันนี้คือแฮชแท็กที่ทำให้โอ้โห เนี่ยหกสิบสอง หกหมื่นสองพันกว่าทวีต
เออเออ
มาแรงมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของพวกเขาดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างได้มาร่วมงานกันกับเออเป็นเอ็ม
ในอีกแบบหนึ่งเนาะที่ก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้ทำสำหรับ
วีใช่
เอ็ม วี อะครับ
ไปฟังกันเลยครับ
วันนี้ร้องทั้งวันเลยค่ะ
ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องไห้
เรามันสายชงรับบทเป็นคนเก่าครับ <laughs> ยังไม่ได้รักก็เก่าซะแล้ว
เป็นการทำงานที่สนุกมาก ยิ่งวันนี้เราได้เห็นการแสดงของพวกเขาเรารู้สึกเลยว่าขอบคุณมากๆแบบทุ่มเทมากร้องจนจนเราแบบต้องเดินไปบอกน้องว่า เออ
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
เออค่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ขอบคุณนะครับผมก็ทุกคนก็เริ่มมีกระแสกันตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มถ่ายทำเลยนะครับผมก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าถ่ายทำอะไรเสร็จตัดต่อเสร็จสับเรียบร้อยกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ
โอเคนะครับฝากติดตามกันด้วย